สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็มาเปิดละครใหม่ที่ทางช่องเจ็ดมีแนวโน้มที่จะเปิดโผละครใหม่รัวๆกันในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ รวมทั้งนักแสดงอีกมากมายค่ะ ทั้งในสังกัดและก็นักแสดงอิสระอีกเพียบค่ะ ซึ่งจะมีเรื่องอะไรบ้าง ส่วนพระนางจะมีใครเรามารอรุ้นกันค่ะ เรามาเริ่มจากละครที่คาดว่าจะมีการนำมารีเมคใหม่อีกครั้งนะคะ เริ่มจากละครเรื่องแรกค่ะ บ่วงร้ายพ่ายรักค่ะ ก็เป็นละครรีเมคค่ะ ซึ่งเวอร์ชันที่แล้วนะคะ เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง จัดโดยค่ายโพลิพัทค่ะ นำแสดงโดยเติ้ลธนพล และก็แพนเค้ก เขมนิจค่ะ เรื่องบ่วงร้ายพ่ายรักเนี่ยก็เป็นเรื่องราวความรักของอัคนีบอดี้การ์ดมาดกวนผงผางปากจัดค่ะ กับปารมีคุณหนูดอกฟ้าเจ้าเสน่ห์แต่อารมณ์ร้ายแล้วก็เอาแต่ใจสุดๆค่ะ เมื่อแรกเจอนะคะทั้งคู่เนี่ยก็ต่างคนต่างร้ายเข้าหากันโดยไม่มีเหตุผลค่ะ แต่สุดท้ายความรักที่แท้จริงทำให้บ่วงร้ายพ่ายรักค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็ถือว่าเกิน สิบ ปีแล้วนะคะ ที่จะนำมาสร้างใหม่อีกครั้งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ถ้าจะได้ชมก็น่าจะประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะ ส่วนคู่พระนางก็ต้องมาลุ้นกันนะคะว่ามงจะมาหล่นที่คู่พระนางคู่ไหนก็ต้องรอติดตามชมกันค่ะ ละครเรื่องต่อมานะคะ หักเหลี่ยมรักค่ะ อย่างคลิปกันก่อนนะคะ ที่แม่อ้อยเคยพูดไปคาดว่าค่ายที่ทำก็น่าจะเป็นค่ายมากกว่าฝันของคุณวีวิรภาพแล้วก็คุณกีตาร์สิริพิษค่ะ เรื่องหักเหลี่ยมรักเนี่ยเป็นบทประพันธ์ของอาริตา ซึ่งเคยทำเป็นละครไปแล้วเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ตอนนั้นนำแสดงโดยโบกี้จักรินแล้วก็โดนัทมนัสนันค่ะ น่าจะมีการวางตัวละครไว้แล้วค่ะ แต่ยังไม่ได้มีการประกาศออกมาอย่างเป็นทางการนะคะ และพระนางมงจะมาลงที่ใครต้องรอติดตามค่ะ เรื่องต่อไปค่ะ ใกล้ไกลหัวใจเดียวกันค่ะ ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ที่น่าจะมีการรีเมคเร็วๆนี้เช่นกันค่ะ อาจจะเป็นค่ายเดิมหรือเปล่าก็คือกันตนาค่ะ เพราะว่าเคยสร้างไปแล้วนะคะ เมื่อเวอร์ชันที่แล้วปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นะคะ ซึ่งออกอากาศทางช่อง ห้า ค่ะ นำโดยฮิวโก้จุลจักร แล้วก็เอ๊ะอิสริยาค่ะเรื่องต่อไปค่ะ เข็มซ่อนปลายค่ะ ก็เป็นละครรีเมคอีกเรื่องหนึ่งนะคะ คาดว่าค่ายที่กำลังจะดำเนินการอยู่ น่าจะเป็นค่าย Magic Eve ของคุณเจี๊ยบโสภินภา แล้วก็คุณพิมพิมาราค่ะ สำหรับเรื่องเข็มซ่อนปลายเนี่ย ก็เป็นบทประพันธ์ของกฤษณาอโศกสิน ซึ่งเคยทำเป็นละครเมื่อเวอร์ชันที่แล้วค่ะ ออกอากาศทางช่อง สาม เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ในเวอร์ชันนั้นนะคะ ก็นำแสดงโดยปริยนุชปานประดับค่ะ บิลลี่โอแกน นีโน่เมธานี จินตลาสุขพัฒน์ก็ประมาณนั้นค่ะ ซึ่งเข็มซ่อนปลายเนี่ยก็เป็นเรื่องราวที่กล่าวถึงกิเลสตัณหาของชายหนุ่มหญิงสาว เข็มก็คือความทรมานที่อยู่ในกายใจ เนิ่นนานจนแทบทนไม่ไหว แต่แล้วเฉิดหญิงสาวผู้หลงผิดก็สามารถดึงมันออกมาด้วยสติและจิตสำนึกค่ะ จนเธอมีชีวิตเสรีได้อย่างไร้หนี้กรรมที่มีต่อคำว่าความรัก ส่วนคู่พระนางก็มาลุ้นกันต่อนะคะว่ามงจะมาลงที่ใครค่ะ ยังไงก็รอติดตามการประกาศโผอีกทีแล้วกันจ้า มาต่อที่งานรีเมคอีกเรื่องหนึ่งนะคะ นั่นก็คือเรื่องปมรักรอยอดีตค่ะ ก็เป็นละครรีเมคแนวดราม่าค่ะ จากบทประพันธ์ของภาคินัยค่ะ ซึ่งก็เคยออกอากาศไปแล้วเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด โดยค่ายดีด้าค่ะ ซึ่งเวอร์ชันที่แล้วนะคะนำแสดงโดยวินทาวิน ขวัญอุสามณี แล้วก็ปูปรายาค่ะ ซึ่งปูปรายาเนี่ยก็จะเล่นเป็นตัวร้ายนะคะสำหรับเรื่องราวโดยย่อนะคะ มีอยู่ว่าตะวันฉายเป็นทายาทสิมันตราที่กำลังเรียนอยู่ที่ต่างประเทศ ต้อง drop เรียนกระทันหันและบินกลับมาที่เมืองไทยเพราะทราบข่าวการตายกระทันหันของปู่ พ่อและก็อาค่ะจากอุบัติเหตุทำให้เขาเนี่ยต้องอยู่ดูแลกิจการทางบ้านต่อ แต่ทุกอย่างไม่ได้ลงตัวอย่างที่คิดนะคะ เพราะในพินัยกรรมระบุว่าทรัพย์สินอีกครึ่งจะต้องตกเป็นทายาทของอาที่เกิดกับวันนาคนใช้ในบ้านที่คุณปู่น่ะเคยไล่ออกจากบ้านไปเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน ทำให้เขาต้องตามหาทายาทอีกคนของซิมันตรา โดยมีแน่แท้เพื่อนสนิทของตะวันฉายเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงค่ะ จนได้พบว่าผู้หญิงคนนั้นก็คือทอฝัน สาวสลัมที่ใช้ชีวิตอย่างปากกัดตีนถีบมาตลอด และเมื่อทอฝันจำเป็นต้องพาแม่และก็น้องๆเข้ามาอยู่ในคฤหาสน์ของซิมันตรา ความวุ่นวายมากมายก็เกิดขึ้นก็จะประมาณนั้นค่ะ อ่านเรื่องราวคร่าวๆก็จะค่อนข้างดราม่าพอสมควรนะคะ แต่ก็สนุกแล้วก็น่าติดตามค่ะ ส่วนค่ายไหนทำก็ไม่แน่ใจนะคะว่าจะเป็นค่ายเดิมหรือเปล่า และพระนางจะลงเอยที่ใครต้องรอติดตามชมกันต่อไปค่ะ ต่อไปเรามาดูงานละครรีเมคเรื่องเหลี่ยมรักค่ะ ก็เคยทำคลิปไปสักระยะแล้วนะคะสำหรับละครเรื่องนี้มีแววที่จะได้นำมาปัดฝุ่นรีเมคใหม่ ในส่วนของเรื่องเหลี่ยมรักเนี่ยนะคะ ก็เป็นบทประพันธ์ของเทพิตาเวอร์ชั่นที่แล้วนะคะนำแสดงโดยวีวีรภาพแล้วก็ขวัญอุสามณีค่ะ ซึ่งเรื่องนี้นะคะก็เป็นละครที่ขวัญอุสามณีได้พิสูจน์ฝีมือในการเล่นเป็นสองตัวละครสองบุคลิกที่แตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดนะคะ โดยรับบทเป็นฝาแฝดค่ะ ก็คือฟ้ากับตะวันค่ะเป็นพี่น้องฝาแฝดที่มีนิสัยต่างกันแบบสุดขั้วสองอารมณ์สองบุคลิกค่ะ คนหนึ่งเรียบร้อยราวกับผ้าพับไว้ ส่วนอีกคนค่ะห้าวแก่นสู้คน ใครอย่าได้เผลอมารังแกให้จี้ใจเชียวค่ะ เป็นมีเรื่องแน่ ก็จะประมาณนี้ค่ะ ซึ่งละครเรื่องนี้นะคะ มีเรตติ้งตอนจบอยู่ที่ สิบสี่ และมาในเวอร์ชั่นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็มาตามติดชมกันนะคะว่าใครจะมารับบทเป็นนางเอกค่ะ แต่พออ่านเรื่องย่อคร่าวๆก็ประมาณนี้นะคะ โดยส่วนตัวเนี่ยค่ะแม่อ้อยนึกถึงพิงพลอยเลยค่ะ ซึ่ง character เหมือนคุณหนูนิดนะคะ ในเรื่องขิงก็ราข่าก็แรงค่ะ แต่จะออกมาเป็นยังไงก็ต้องรอการเปิดโผจากทางช่องอีกทีแล้วกันค่ะ ต่อไปเรามาดูงานละครรีเมคที่เอาใจคอละครบู๊แอคชั่นกันบ้างนะคะเริ่มจากละครเรื่องเสาห้าค่ะ ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะที่น่าจะถูกใจแฟนละครแนวบู๊แอคชั่นค่ะสำหรับละครเรื่องเสาห้าเนี่ยก็มีมาหลายภาคแล้ว ทั้งภาพยนตร์แล้วก็ละครนะคะ โดยภาพยนตร์เนี่ยก็ออกฉายครั้งแรกเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า และก็มาทำเป็นละครโดยอาฉลองภักดีวิจิตรในปี สองพัน ห้าร้อยห้าสิบสอง นะคะนำโดยเอกรังสิโรจน์ โน้ตวัชรบูรณ์ น้ำระพีพัฒน์ ฟ้ารุ่งยุติธรรมค่ะ แล้วก็นักแสดงอีกขับข้างค่ะ ซึ่งตอนจบเรตติ้งปิดไปที่ ยี่สิบห้า นะคะ ซึ่งก็เป็นละครที่มีเรตติ้งสูงที่สุดอันดับที่หนึ่งในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เลยก็ว่าได้นะคะ ต่อมาก็ได้มีการสร้างอีกครั้งนะคะ แต่ใช้ชื่อว่าเสาห้าทับทิมสยามค่ะ แต่ก็เป็นนักแสดงชุดเดิมค่ะ และมาในเวอร์ชันนี้นะคะ ซึ่งคิดว่าน่าจะเริ่มมีการวางตัวนักแสดงกันไปบ้างแล้วนะคะ ยังไงก็รอการประกาศผลอีกทีแล้วกันค่ะ ละครรีเมคเรื่องต่อไปค่ะ เป็นละครแนวบู๊เหมือนกัน ก็คือละครเรื่องแม่โขงค่ะ ก็เป็นละครแนวผจญภัยแอคชั่นโรแมนติกอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ที่เวอร์ชันที่แล้วนำแสดงโดยพีททองเจือแล้วก็นิ้งกุลสตรีค่ะ แสดงนำในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นะคะ ก็รอติดตามฟังการอัปเดตอีกทีนะคะ ว่าใครจะได้เล่นเรื่องนี้บ้างค่ะ สำหรับเรื่องนี้นะคะก็เป็นละครแอคชั่นที่คอละครบู๊รอชมกันสักระยะแล้วนะคะ ว่าจะเปิดโผเมื่อไหร่ก็คือละครเรื่องเพชรพระอุมาค่ะ จากบทประพันธ์ของพนมเทียนค่ะ ก็ได้นำเค้าโครงเรื่องมาจาก King Solomon's Mine ค่ะ หรือสมบัติพระสุรี เป็นนวนิยายของเซอร์เฮนรี่ไรเดอร์แฮกการ์ดที่ผจญภัยในความลี้ลับของป่าดงดิบภายในทวีปแอฟริกาค่ะ สำหรับเรื่องเพชรพระอุมานะคะ ถ้าทำเป็น part ของละครเนี่ยก็ถือว่าเป็นละครฟอร์มยักษ์ของช่องเลยก็ว่าได้นะคะ เพราะว่าเรื่องนี้ยาวมากๆเลยนะคะ จากหนังสือทั้งหมด สี่สิบแปด เล่มค่ะ ก็ถือว่าเป็นมหากาพย์เลยก็ว่าได้นะคะ ยังไงก็รอติดตามชมนะคะว่าจะเป็นค่ายไหนทำ ซึ่งก็ไม่แน่ใจนะคะว่าจะเป็นค่าย Night Beaver Film หรือโคลิเซียมทำ หรืออาจจะเป็นค่ายไหนต้องรอติดตามฟังการอัปเดตอีกทีค่ะ ละครเรื่องต่อไปค่ะ เพลิงกินรีค่ะ ก็เป็นอีกเรื่องนะคะที่เคยพูดไว้คลิปก่อนๆนะคะ เกี่ยวกับเตรียมเปิดกล้องเรื่องเพลิงกินรีเร็วๆนี้นะคะ ละครสุดแซ่บแห่งค่ายดาราวิดีโอค่ะ ที่ได้ดารามากฝีมือระดับต้นๆของเมืองไทยอย่างกบสุวนันท์มารับบทนำค่ะ และประกบกับพระเอกอีกสองคนค่ะ รวมถึงนางเอกรุ่นลูกอีกนะคะ ซึ่งก็เคยทำคลิปไว้คาดการไว้ก่อนหน้านะคะ ว่าคนที่จะมาเล่นเป็นลูกของกบสุวนันท์นะคะ จะใช่ปูเป้หรือไม่ต้องรอลุ้นกันอีกทีนะคะว่าใช่หรือไม่ใช่ แฟนๆที่รอชมเพลิงกินรีนะคะ ก็อดใจรอสักนิดนึงนะคะ รับรองว่าทราบผลแน่ค่ะ ว่าใครเล่นเป็นอะไรยังไงก็รอติดตามกันด้วยนะคะ และสำหรับละครใหม่เรื่องต่อไปนะคะ ก็คือเภตรานฤมิตค่ะ ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ที่โดยส่วนตัวแม่อ้อยก็อยากชมมากๆนะคะ เพราะว่าเป็นอะไรที่ชอบละครแนวย้อนยุค เนื้อเรื่องอิงประวัติศาสตร์ และสำหรับเรื่องนี้นะคะ ก็พูดกันมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ ว่าทางช่องมีแนวโน้มที่จะนำมาทำใหม่ ก็คาดว่าปีหน้าน่าจะได้มีการเปิดตัวกันบ้างนะคะสำหรับละครเรื่องเภตรานฤมิตค่ะสำหรับเรื่องเภตรานฤมิตนะคะ จากบทประพันธ์ของสิริวิมลค่ะ เราก็จะได้เห็นนางเอกในยุคปัจจุบัน แต่กล่าวถึงมนต์เภตรานฤมิตที่ทำให้เธอเนี่ยต้องย้อนกลับไปในสมัยรัชกาลที่สาม ก็ประมาณว่าเรื่องมหัศจรรย์ที่เธอไม่คาดคิดว่าจะมีโอกาสได้ยินได้ฟังในชีวิตนี้ และมันได้เกิดขึ้นแล้วกับชีวิตของเธอค่ะ หากว่ามนต์เภตรานฤมิตนะคะ ก็คือมนต์เรียกคู่ และเธอก็คือเนื้อคู่ของคุณหลวงราชมนตรีแห่งเกาะแก้วรัตนโกสินทร์แห่งนี้ จนนำพาให้เธอย้อนเวลากลับไปพบกับเขาโดยส่วนตัวนะคะคิดว่าน่าจะสไตล์ทวีภพหรือเปล่า ยังไงก็ต้องรอติดตามชมกันนะคะ และละครอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ก็คาดว่าน่าจะเป็นละครฟอร์มยักษ์อีกเรื่องเหมือนกัน นั่นก็คือละครเรื่องสร้อยนาคีค่ะ เรื่องสร้อยนาคีนะคะ ก็เป็นบทประพันธ์ของแรงเงา เป็นเรื่องราวความรักข้ามภพข้ามชาติของนางนาคีผู้เลอโฉม ที่ติดตามหนุ่มที่เป็นที่รักมาแต่ชาติปางก่อนเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปนะคะ ความรักความแค้น ความอาฆาต จะดึงผู้คนมากมายเข้ามาเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ซับซ้อนชวนติดตามนี้ได้อย่างไร ต้องรอการเปิดเผยอีกทีนะคะว่าใครจะมารับบทนำในเรื่องนี้บ้างค่ะ สำหรับละครเรื่องต่อไปนะคะ ก็คือเลื่อมลวงค่ะ ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ที่มีการอัปเดตมานะคะว่าทางผู้จัดเริ่มมีการอ่านบทเตรียมบทโทรทัศน์ แต่ยังไม่ได้มีการประกาศนะคะ ว่าจะเป็นค่ายไหนทำแต่ที่แน่ๆนะคะ อยู่ขั้นตอนของการจัดเตรียมค่ะสำหรับนวนิยายเรื่องเลื่อมลวงนะคะ ก็เป็นบทประพันธ์ของพงศกร เป็นนิยายซีรีส์ภาคอันดับที่แปดจากเก้าเรื่องนะคะ เป็นนิยายแนวลึกลับออกแนวสืบสวนสอบสวนนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ ยังไงก็รอติดตามชมกันอีกทีนะคะ ว่าค่ายไหนจะเป็นคนทำและพระนางจะเป็นใคร ต้องมารอรุ้นกันค่ะ สำหรับละครเรื่องต่อไปค่ะ ก็คือเรื่องบ่วงวิมาลาค่ะ เป็นบทประพันธ์ของนาราค่ะ ซึ่งก็เป็นภาคต่อจากละครเรื่องโซ่เวรีค่ะ ถ้าให้แม่อ้อยเดานะคะ แม่อ้อยคาดการไว้ว่าค่ายที่น่าจะทำเรื่องนี้ต่อก็คือค่ายนีโน่บราเธอร์ของคุณหนิงแล้วก็คุณนีโน่ค่ะถ้าแฟนๆที่ติดตามเรื่องโซ่เวรีมาแล้ว ไม่ควรพลาดตามกันต่อในภาคต่อเรื่องบ่วงวิมาลาค่ะ เพราะว่าตัวละครจะต่อเนื่องกันค่ะ คือนางเอกของเรื่องชื่อวิมาลา เป็นน้องสาวของปริน แต่ว่าเป็นน้องสาวคนละแม่กันค่ะ แต่ถ้าคุณหนิงมาทำเป็นละครอีกนะคะ โดยส่วนตัวแม่อ้อยคิดว่าก็น่าจะสนุกขึ้นแน่ๆนะคะ ก็รอดูค่ะว่าใครจะเป็นคนเขียนบทโทรทัศน์นะคะ ยังไงก็ต้องรอลุ้นตัวละครนะคะว่าพระเอกในเรื่องก็คือกัน ซึ่งจะเป็นคนเดิมเล่นหรือเปล่า หรือมีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรก็ต้องรอติดตามชมกันค่ะ ละครเรื่องต่อไปค่ะ รอยรักเรือนแรมค่ะ เป็นหนึ่งในซีรีส์รักแท้เหนือกาลเวลาค่ะ ซึ่งเรื่องรอยรักเรือนแรมนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นภาคแรกของซีรีส์นี้เขียนโดยภาคินัยค่ะ โดยเป็นเรื่องราวของความรักไม่ว่าจะชาติภพไหนรักก็ยังเป็นรักค่ะ สำหรับเรื่องรอยรักเรือนแรมนะคะ ผลจะออกมาเป็นค่ายไหนทำหรือว่าพระนางคือใครก็น่าติดตามเหมือนกันนะคะ ยังไงก็รอติดตามชมกันอีกทีนะคะ ละครแนวสยองขวัญอีกเรื่องหนึ่งนะคะก็คือป้อมปางบันค่ะก็เป็นหนึ่งในเซตเบญจมรณานะคะที่มีอยู่ด้วยกันห้าเรื่องที่ทางช่องเจ็ดซื้อลิขสิทธิ์มาทั้งเซตนะคะซึ่งก็มีการทำเป็นละครไปแล้วถึงสามเรื่องก็คือเรื่องบ่วงสบายค่ะก็เป็นละครพีเรียดดราม่าสยองขวัญค่ะออกอากาศเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เรื่องวังนางหงส์ออกอากาศไปแล้วเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบและก็สาบสังคีตค่ะหรือใช้ในชื่อเรื่องว่าพรายสังคีตนะคะออกอากาศไปเมื่อต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ดังนั้นจะเหลือนิยายอีกสองเรื่องนะคะในซีรีส์นี้ก็คือเรื่องสิเนหารอยคำของอาพัชรินค่ะและก็เรื่องป้อมปางบันของเดือนสิงคาซึ่งคิดว่าอาจจะมีการนำหนึ่งในสองเรื่องนี้มาทำแต่คิดว่าน่าจะนำเรื่องป้อมปางบันมาก่อนก็ได้ค่ะถ้าคาดคะเนผิดหรือยังไงก็ต้องขออภัยไว้ด้วยละกันค่ะ ป้อมปางบันนะคะก็จะเป็นเรื่องราวของเมื่อใครบางคนรอคอยคำมั่นสัญญาแห่งรักใครอีกคนผูกจิตอาฆาตด้วยแรงพยาบาทจากรักที่ถูกหักหลังและใครคนหนึ่งต้องมาชดใช้เพื่อปลดปล่อยหัวใจรักที่ยึดมั่นกับสัญญานั้นนะคะสัญญารักที่ผูกไว้ด้วยเลือดความแค้นและความตายจำต้องจบลงตรงจุดเริ่มต้นค่ะก็ถ้าใครชอบดูละครแนวหลอนๆลึกลับลึกลับนะคะสยองขวัญแล้วก็พลาดไม่ได้นะคะสำหรับค่ายไหนจะเป็นคนทำรอประกาศอีกทีนะคะแต่เคยมีข่าวนะคะว่าอาจจะเป็นค่ายป้าสั่งย่าสอนทำหรือเปล่านะคะและนักแสดงนำจะเป็นใครยังไงก็ต้องรอการประกาศจากทางช่องอีกทีแล้วกันนะคะ และต่อมาค่ะก็จะเป็นซีรีส์ชุดมรดกตกหลุมรักค่ะหลังจากเปิดกล้องถ่ายทำเรื่องคู่แค้นแสนรักไปแล้วนะคะของค่ายโพลิพัทก็ได้ข่าวแว่วๆมานะคะว่าเตรียมตัวเปิดซีรีส์มรดกตกหลุมรักประกอบไปด้วยกันสี่เรื่องสี่รสด้วยกันนะคะก็ต้องรอการประกาศอย่างเป็นทางการอีกทีแล้วกันค่ะโอเคค่ะเท่าที่ริดมาได้ก็น่าจะประมาณนี้นะคะก็ถือว่าแต่ละเรื่องเป็นอะไรที่น่าชมน่าสนุกแล้วก็น่าติดตามด้วยทั้งนั้นเลยนะคะถ้าเกิดว่ามีอะไรที่ขาดตกบกพร่องไปด้วยเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะคะก็คอมเมนต์แจ้งเตือนกันมาได้นะคะและถ้าเกิดว่าผิดพลาดหรือว่าข้อมูลคลาดเคลื่อนไปอะไรยังไงก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันค่ะชมแล้วยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะคุณจะได้ไม่พลาดในการชมคลิปแรกก่อนใครค่ะขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ